นี่เอื้อยสองคนย่างนะน่าจะไปไร่ไปสวนนั่นนะ แต่ Salee บ่ถามเขานะว่าไปไส เพราะว่าเป็นการรบกวนวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ
กระเด็น
อืม
กวดหินเกตอกระยำในเกกวดตางเงินบักบักมากระตูม
แม่นเนาะ
ในลอกอ่ะเปิ้นช่างกันเร็วเร็ว
ก็ตำเข้าเสียงตึกตักตึกตักตอนเช้า อืมๆๆๆน่ะโดยแบบอันตะแบบหมุนแม่น
อืมโลโลอะ
อื ม อืม น่ะน่ะโดยว่า
โอ้ยเจ้า
เจ้าเออมันแซมเรา
แช่ม
มันแซม
อืม
อืมภาษาหยังคือกันก็เห็นเนาะที่แม่นคันคันเราในสิเมียง
เออ
สิเมียงเรา
เราในอาญาดอก
อาญาหยังกู
เออ
อืม
คณะแช่มแนวมัว
อามัว
เออ
เฮ้มันแซมอันสบายดีพี่น้อง อันมื้อนี้ Salee ก็อยู่ในบ้านปะจะเตียน ปะจะเตียนคือเก่าเด้เช้านี้ Salee ก็มาเปิดคลิปตอนเช้าให้พี่น้องอันเบิ่งวิถีชีวิตอันชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ตอนเช้าเนาะ ว่าบรรยากาศน่ะสิเป็นแนวใดพี่น้อง อันพร้อมแล้วเราไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่า วิถีชีวิตชาวบ้านนะตื่นเช้ามาแล้วเขาสิไปไสเขาเฮ็ดหยังแหน่เป็นวิถีชีวิตหลักของเขาในตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะสังเกตว่าบ่อนนั้น Salee ถ่ายในตอนนี้ก็คือ ยังมีน้ำหมอกเลย น้ำหมอกหรือน้ำค้างนี่อยู่บ้านนี่ก็ถือว่าป่านี่ยังอุดมสมบูรณ์เลยพี่น้อง มันบ่คืออยู่บ้าน Salee นะตื่นเช้ามานะบ่ได้เห็นภาพในแบบนี้นะ ในตอนนี้เวลาห้าโมง ตอน Salee ถ่ายคลิปนี้อัดคลิปนี้ตอนนี้ สังเกตว่าเฮือนหลังนี้ก็สิเป็นแบบน้ำหมอกน้ำค้างนี่อ้อมรอบเลยเด้ สังเกตว่ามีกกฟ้าวนี่ก็ถือว่าโอ้สำหรับมุมมอง Salee คิดนะ ความคิดของ Salee นะถือว่าสุดยอดเป็นบ้านชนบทบ้านหนึ่งนะพี่น้อง จะมีเป็ดมีไก่มีหมูย่างในบ้านตอนเช้าว่าคือในบ้าน Salee ก็ตื่นเช้ามานี่ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติอีกบ่อนหนึ่งแต่ว่าบ้าน Salee เนี่ยจะอยู่ติดทางสิมีเสียงรถเสียงราง ในหมู่บ้านนี่ก็น่าจะเงียบ นี่คือข้อดีในหมู่บ้าน บ้านที่ห่างไกลจากเมือง Salee เดาบ่ออกคือกันว่าห่างจากเมืองนองนี่น่าจะประมาณจักกิโลเมตรนี่ น่าจะสาวหรือสามสิบนี่แหละ แต่นี่ไปฮอดบ่อนเมืองที่บ่อนเจริญในเมืองนองนะ น่าจะสาวประมาณนั้นแหละพี่น้องห่างจากเมืองพินที่บ่อน Salee อยู่นี่ไกลเด้ เอออันนี้ก็จะเป็นกกอันพี่ๆทางไทยน่าจะเรียกกล้วยไม้หรือทางบ้าน Salee เรียกดอกเผิ้ง เออถ้ายามเดือนมันออกดอกนี่งามเลยตามเบิ่งนี่ เออ ในหมู่บ้านพี่น้อง สังเกตว่าตื่นเช้าแล้วก็พากันเกลือเป็ดเกลือไก่ อย่างเช่นน้องคนนี้เพิ่นก็นี่ๆๆๆๆ น้องผู้นี้น่าจะไปสวนไปไร่นั่นนะตามเบิ่งนะ เออ วิถีชีวิตนี่ คักพี่น้อง ถือว่ายอดเยี่ยม ถึงว่ามันบ่แม่นภาพที่ดีที่สุดและก็บ่แม่นภาพที่ความละเอียดการบรรยายที่ถูกต้องทั้งหมดเลย Salee ก็ เฮ็ดได้ส่ำนี้แต่ว่าการที่ Salee เห็นภาพภาพนี้นะ เป็นครั้งนี้นะ Salee ถือว่าดีใจที่สุดเด้พี่น้อง ดีใจที่สุดเลย Salee เห็นภาพแบบนี้นะ มุมมองนี่ ถือว่าแตกต่างข้อยมีความสุขที่ได้เห็น วิถีชีวิตชาวบ้านในหมู่บ้านนี่นะ นี่อย่างเช่นแม่เฒ่าเฮ็ดหยังแม่เฒ่าตันรอยะ แจมแจมรวยนะ เอออลีไหมนะอลีที่หยังก็อลี เออเออ อืม อืม Salee บ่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 อยากถามเขาหลายเพราะว่าตอนเช้าเดะบางทีสิรบกวนเขา Salee เว้าเรื่องภาษาชนเผ่ามังกรนี่แหละ Salee ถามว่าเฮ็ดหยังแม่เฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ตอบว่า นั่งอันเกลือเกลือเก็ดเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูเพิ่นว่า นี่ๆๆๆสังเกตว่าฝั่งพุ่น มีการตำข้าวได้หั้นเดะ น่าจะเป็นการตำข้าวแบบ ดั้งเดิมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตำข้าวตอนเช้าตำข้าวกินนั่นแหละ น่าจะเป็นข้าวไร่หรือข้าวนานี่บัง ส่วนหลายเขาจะตำข้าวไร่ในพื้นที่นะพี่น้อง โอ้ คักพี่น้องคัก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  ยอดเยี่ยมเลยเดะ นี่นี่นี่ ภาพเป็นภาพตอนเช้าห้าโมงตอนนี้ นี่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  เออ พี่น้องเอ้ย คกนั้นน่าจะเป็นคกไม้บ่ คันนะเบิ่งเบิ่งแต่แต่แต่ระยะที่บอน Salee ยืนตอนนี้น่าจะเป็นคกไม้ แต่ว่าเข้าไปไกลนิดนึงนี่ก็น่าจะเป็นอัน ส่วนหลายบริเวณนี้ก็จะมีคกอันซีมัง ที่ก็เฮ็ดขึ้นมาเองอะนะ เออ เออ เป็นคกไม้เลยพี่น้อง อืม เบิ่งจากเอื้อยเพิ่นจับนะถนัดถเนียนก็คือจับแบบคล่องแคล่วเลย มันเป็นอาชีพหลักที่เพิ่นจับมาตั้งแต่น่าจะแต่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ไปแล้วคันว่าจะให้ Salee เดานี่ มันต่างกันเลย มันต่างกับในหมู่บ้าน Salee จับก็ถือว่าเออคักแต่ว่ามันมันมุมมองนะแบบนึงแต่ว่าอันนี้นะ จะจับแบบคล่องแคล่วหรือถนัดถนอมหลายกว่า สำหรับ Salee คิดว่า มันแตกต่างหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย เอออืมอืมอืม มีไก่มีอันนั้น ในตารางเพิ่นก็มีแต่บ่อนตำฮูก นี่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  สังเกตว่าฝั่งนี้พ่อเฒ่าเพิ่นสานอิหยัง บางอย่างนี่แหละเฮ็ด น่าจะจับต่อจากต่อ เออ เพิ่นเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเพิ่นตามเบิ่ง ภาพก็สิมืดๆบ่อยากเห็นนี่พี่น้องเพราะว่าตอนเช้า ยังมืดเลยตอนนี้ อืม นี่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 สังเกตว่ากลุ่มนี่ นี่ เอื้อยสองคนย่างแล้วน่าจะไปไร่ไปสวนนั่นนะ แต่ Salee บ่ถามเขานะว่าไปไส เพราะว่าเป็นการรบกวนวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ บางคนเขาสิตอบบ่เป็นหรือตอบยากอะนะ ลีก็ถ่ายให้พี่น้องเห็นส่ำนี้ ถือว่าเฮ็ดได้ส่ำนี้พี่น้อง นี่เป็นหนึ่งวิถีชีวิตชาวบ้านแบบดั้งเดิม อยู่แบบเก่าๆของพี่น้องเนาะตำข้าวกิน อืม โห ฟังปุ่นกะ เชื่อเนี่ยเอ้ย เชื่อกี่ เออ เออ สลีถามว่าเจอเอ้ยก็คือถามเพิ่นว่าแล้วบ่เอ้ยหั่นนะ เป็นภาษาชนเผ่านี่นะชนเผ่ามังกรในสลีก็ สื่อสารกับเขาได้อยู่เด้อใกล้เคียงอยู่
เดียว
โดงเกจ้ะ
ตะกยัก
เออแจ ช่วยได้คุยสิบนตาลเนาะ <laughs> กี่ได้ให้คอยถามมันจะเฮ ตะได้ยังก็ตะเกิดแต่ว่า อ๋อนี่คือขึ้นขึ้นไปชนะยายันอ๋อตะยาหิแต่เดียวอ๋อน้องเลย
อืม
ประเภทตะตะเนี่ย
บนก็ตะเทเลอปะในเก ตะแต่กี่
เออ
ตะบังอาบัต บางทีมันเลิงเลย
เออกี่เออถ้ากี่ได้เฮิมได้ไกลไกลมักตะกิ ไกลมักตะกิ นี่ อืม อืม
ไอ้เจ๊ทำรันมันก่อน
อืม ต้นตอม่วงจ้ะทำไมต้นเนี่ยต้นตอม่วงไง
ต่อแล้วตะไคร้
เออ น่ะเมียมันตะไคร้เนาะ
ตากระเบะไปฮะเละดอกเก
อื
บอกวิลฮะเละเลไกลกี่ตึงดอกดิ
ม อืม อืมเฮลังกิบอลเฮละไกล
อืม
วิลคือวิลคือในวิลบักทางอันบนเดอพายคือ
อืม
เดอพายชื่อกวยไปช่วยจาน น่ะเนียนี่หนึ่งตะเละตะเละ
ปะปกรวงมัว
อันเชิงชนะตรงอ๋ออันนี่เนาะ
เอียบ่ยั่วเตบานุนึงนุปะ
ตะเทือนเนี่ยการัว บางยอตะเทือนดอก
คันบนตะเทือนกี่เนี่ยจ้าจ้าตะเบนกี่กลอกปลุก
อืม
นัวกลอกลอกกระเด็ดขวดขวดกระเด็ด
อืม อืม
ขวดหินเก ต่อกระยำแน่เกขวดตางงั้นบักบักมากะตูม
แม่นเนาะ
ในดอก เปิ้นช่างกันตรงตรง
อืมอันทันสมัยเนาะ
เหี้ยกวางไม่ตาละเรือเรียบัดกระโดยต่อ
ปลอช่วยประหำ
เหี้ย ลอนตุลอนมีเงี้ย
อืม
ในเมลเฮตมากระดงเกคือมา จ่าลอนในเชาเป่า
แม่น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 
กระโดดใส่แต่บนบนบ่จ่าน้อง
อืม หันแหละพี่น้องสลีกะ ซึ่งเป็นการล่มกันกับพ่อเฒ่าเพิ่นแหละ ล้มแบบภาษาเป็นภาษาชนเผ่ามังกร สลีล่มในภาษานั้นน่ะ สลีบ่สามารถที่อธิบายให้พี่น้องฟังหมดว่าสลีเว้าหยังแหน่พี่น้อง แต่สลีเว้าเรื่องการเป็นอยู่วิถีชีวิตของเพิ่น เออ การหาอยู่หากินในพื้นที่นี้ยังอุดมสมบูรณ์บ่สลีถามเรื่องนั้นแหละพี่น้อง เออ หาปลาบ่จะเป็นการอั่นหาอยู่หากินต่างๆสลีซึ่งว่าสลีถามบ่หมดเด้พี่น้องแต่ว่าก็ถามไปในส่วนหนึ่ง ตามที่เพิ่นอั่นบอกเล่ามากับสลีนะ พื้นที่นี้ยังอุดมสมบูรณ์เดะสัตว์ป่ายังยังยังหลายอยู่เพิ่นว่า ก็ถือว่าโอ้ สลีพังมาแล้วนี่สุดยอดเลยบ่คือจาก บ่คือบ้านสลีที่ว่า ยังเป็นป่าอยู่แต่ว่ามันบ่ได้สมบูรณ์ในลักษณะเขตนี้นะเขตเมืองนองนี่จะ สมบูรณ์ดีกว่าบ้านสลีเดะ จะสมบูรณ์แบบว่าธรรมชาตินี่ยังงดงาม แต่สลีบ่ถ่ายที่ว่าในป่าในดงน่ะเป็นแบบใดพี่น้องแต่สลีถ่ายได้แต่ส่ำนี้มื้อนี้ในมุมมองในบ้านนี่ถือว่าเป็นคลิปที่ความละเอียดบ่หลายสลีก็อยากให้พี่น้องได้เห็นประมาณนี้เนาะ โอเคพี่น้องพร้อมแล้วเราชมบรรยากาศหนึ่งอีกในบ้านเนาะ ว่าเป็นตอนเช้าเรื่องราวตอนเช้านะมีหยังแหน่บรรยากาศวิวงามๆเนี่ยนะพี่น้องไป นี่ แถวนี้เขาจะนิยมขี่รถจักร ไปเวียก ไปในเมือง ทางพุ่นก็สิออกเมืองนอง เมืองนองนะชื่อนี่แหละพี่น้อง ชื่อบ่อนสลีนี่แหละ ทางตะวันออกนี่เป็นเมืองนอง และก็ทางนี่สิ ไปพุ่น ทางตะวันตกนี่เป็นเมืองเซโปนและเมืองผิง นี่ ทางนี้นะ บ้านปะจะเตียนนี่จะอยู่กลางๆเขตกลางเลย ทางถึงเป็นเมืองนองทางลุ่มเป็นเมืองปิ่นเมืองเซโปน เนาะพี่น้องเนาะ สังเกตว่ากลางบ้านนะ อยู่ลุ่มนะก็จะมีน้ำขางน้ำหมอกอยู่ในกลางบ้านนะ ขณะที่เวลาตอนนี้ อันห้าโมงสามนาทีเด้อพี่น้อง ตอนนี้นะ นี่นี่นี่สังเกตว่าบ่อนนี้ก็มีการตำข้าว เห็นบ่พี่น้อง ภาพมันอาจจะบ่เห็นนะ จะเป็นการตำข้าวอีกวิธีหนึ่ง แบบว่าดั้งเดิมนั่นแหละ ยังตำข้าวกินแบบนี้พี่น้อง นี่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  สังเกตว่า เอ้ยผู้นี้ เอ้ยผู้นี้น่าจะไปตักน้ำกินแน่เลย เป็นน้ำธรรมศาสตร์ น้ำน่าจะเป็นน้ำก๊อกนี่แหละทางพุ่นชลีเห็นเขาไปตลอดอยู่เลยทางพุ่นนะ เห็นเขาย่างไปตลอดอยู่ น่าจะมีน้ำก๊อกน้ำน้ำสางอยู่พุ่นแหละเป็นน้ำไหลจากธรรมศาสตร์เป็นน้ำกินในหมู่บ้านนี่นะ สลีคิดว่า เออ เออ บรรยากาศนี่ถือว่าโอ้คักเลยพี่น้อง นี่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  บอนนี้เขาตำข้าวเลยพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นครก ซีมังที่เขาเฮ็ดขึ้นมาเองนะ Saleeเบิ่งอยู่ในลักษณะนี้ ตำข้าวตอนเช้า อืม คักขนาดพี่น้องเว้ย เฮือนแต่ละเฮือนน่าจะมีกี่เด้ เขาเอิ้นว่ากี่ลักษณะนี้นะ ตารางเฮือนหลังหนึ่งมีอยู่สองสามกี่ แล้วแต่เฮือนกว้างๆถ้าเฮือนกว้างเฮือนใหญ่และลักษณะหนึ่งก็มี น่าจะมีลูกสาวลูกสาวหลายนี่ Saleeคิดว่ามีสองกี่สามกี่ เนาะในบ้านนี่หรือว่าห้ากี่ก็มีบางทีนะบอนที่เขาตำหูตำแผหรือตำพายตำผ้าสิ้นทางพี่อันพี่ๆ ทางฝั่งไทยน่าจะ ประมาณนั้นนะพี่น้อง ตำผ้าผ้าไหมหรือผ้าสิ้นนี่แหละ Saleeเดาว่าน่าจะประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าภาษาชนเผ่า Salee นะ Salee เว้าแบบบ่ค่อยละเอียดเด้พี่น้องเพราะว่าเป็นภาษาลาวแต่ก็บางคำเราเว้าออกบ่ถูกเด้ Saleeก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง นี่นะ ภาษาอัน ภาษา Salee นี่เป็นภาษาฝั่งลาวนี่น่าจะ เอิ้นว่าตำข้าวตำข้าวกินนั่นแหละพี่น้อง น่าจะเป็นข้าวไร่เด้ ข้าวไร่นี่แตกต่างกับข้าวนา แตกต่างกับข้าวนาเม็ดมันสิตำสั้นๆส่วนหลายนะ นี่นี่นี่ โดยไทยด้วยเนี่ย โดยไทยเนาะอืม Saleeถามว่าโดยไทยโดยเนี่ยเนี่ยก็คือเว้าเรื่องภาษา Salee เด้ถามว่าเขาให้หรือเขานา เพิ่นตอบว่าเขาให้เออเออ เออเขาให้เด้ ตามที่ Salee ถามเขามานะเขตนี้จะเฮ็ดไร่มากกว่าหรือหลายกว่าเดะ ส่วนน้อยเขาเฮ็ดนานะ เพราะว่า เขาเฮ็ดไร่มันตั้งแต่ แต่กี้แต่ก่อนแหละเขาสิเว้าพี่น้องแต่ก็เลยดำเนินการมาโดยหลายปีแบบนั้นแหละ เฮ็ดไร่มาเรื่อยๆ บางเรือนก็เฮ็ดนาในหมู่บ้านนี่นะจะมีอยู่หกสิบหลังคาเรือนได้พี่น้องในหมู่บ้านนี้ Saleeก็บ่สามารถสิย่างไปในเรือนนั้นเรือนนี้หลายบ่อนนะ Saleeก็ถ่ายได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าเป็นการชมวิถีชีวิตชาวบ้าน เนี่ยกลในดูนบ่มอยเจอเนาะ เออ เออ ในแต่ว่าปลือในกูปลือเนี่ยกล อืม ตะบือแม่ ตะบือต้นกลเนาะอืม อืม วิลเฮละเบินเต้กลมาตะปัลใน ตะปัลในต้นวิลเฮ อืม กลละตริสุยนส่วนลายนอนสี่จัก ในน่ะจักในจัก เออจักละเบินเนาะ อืม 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 นี่ ทางพุ่นกะ ถือว่าคักขนาดเลยพี่น้องแบบว่ามันสิเล่าเรื่องในใดดีนี่ คิดเบิ่งว่าตื่นเช้ามานะเห็นวิถีชาวบ้าน Saleeนอนนะค่อนข้างบ่หลับเลยพี่น้องเพราะว่า ตื่น คิดว่าสี่โมงนี้ได้ยินเสียงเขาตำข้าวตึกตักตึกตักตึกตักในหมู่บ้าน Saleeฟังอีหยัง ตื่นคักๆตื่นไปเบิ่งตอนเช้าๆที่แท้ Saleeตื่นมาแต่มืดๆแล้วพี่น้อง แล้วก็เลยถ่ายรูปถ่ายหยังในหมู่บ้านนี่ โอ้สังเกตว่าเขาตำข้าวเสียงตึกตักตึกตักตอนเช้า อืมอืม อืม อืม ขึงแล้วแล้วจะมาใส่หันในเทื่อนึงหั่นน่ะ สังเกตนะพี่น้อง เออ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  ประมาณนั้น อืม อืม กบนี่แม่น่ะโดยแบบอันตะแบบหมุนเหม็น อื
โลอะ
ม อืม น่ะน่ะโดยบ่ในไกลเด้อเฮิมบ่แม่น เออเออ บัดสิ Salee เว้าเรื่องภาษา Salee ได้พี่น้อง ถามว่าอิหยังเขาคือว่า มันเป็นแนวนี้ เขาว่าข้าวเปียก เปียกที่ที่เขาตอบมานะเปียกเขาว่า เออประมาณนี้สื่อสารภาษาชนเผ่า มังกอง <laughs> ถือว่าบ่แตกต่างกับภาษา Salee พี่น้อง
แต่
เหลืออย่า ก่อนไหมอะเจ้าไหมเนี่ย
เจ้า
เจ้าเออมาแซมเรา
แซม
มาแซม อืมภาษาเนี่ยคือกันก็เห็นเนาะที่แม่นคันคันเราในเสมียง
เออ
เสมียงเรา
เรา Này, ở nhà thì đỏ.
อาญาหยังกู
Ờ.
อื ม
Cả na xem nè mua.
อามัว
Ờ.
เฮ้ยมันแซมอันภาษายาเมืองสิโปนประเทศอีเสมียงเสมียงจือมาแซมนะก็มาแซมเด้อรังไป
Ờ.
มาเราในเสมี ยง
Giờ hệ này ăn cái đọ mom là bơn hả?
เออปอนาหมอมโอ
Ăn cái đọ mua. Ờ.
้อืมอ้าวเราแกกลับเหรอเล็กไหน
Con kịp ấy.
เออเละลงไหมไอ้
Ê, này, giờ này ổi này.
เออเออ
Bom ổi chả cậy
เออโอ้ยละบนลงไหมหนูอืม
<laughs> Ổi nhọn mà này.
เอ อ
Tè đồng vậy.
Saleeถาม เรื่อง
Cho con yên con chà hả?
อืม Saleeถามเรื่องภาษาแบบชนเผ่านี่แหละพี่น้องลมกันว่าถามว่าเออลูกเอ้ยบ่เพิ่นว่าหลานอืมถามเรื่องภาษาหยังคือกันบ่เออเพิ่นว่าคือกันอืมประมาณนี้พี่น้องเออเออๆๆเปาะที่ไหนอะ
Ờ.
กุสบายอีกระ
Cái lệ. Ừ.
เอ้าพี่น้องอันหลังจากที่ Salee ถ่ายคลิปในหมู่บ้านปะจะเตียนนี้ปะจะเตียนคันว่า Salee เอ้าเรื่องราวคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด Salee ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเรื่องราวคลิปนี้ Salee ก็สิได้ถ่ายแบบนี้ไปตลอดนั่นแหละถ้าว่ามีพี่น้องมักคลิป Salee เนาะ Salee ก็พยายามถ่ายให้มันได้เป็นวิถีชีวิตห่างจากเมืองห่างจากบ้านนี่หลายกิโลเมตรในพื้นที่ที่ Salee ถ่ายคลิปนี้นะเป็นเขตเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องย้ำอีกเทื่อนึงนี่น่าจะเป็นคลิปที่สี่เด้ Salee สิอัปเดตเป็นคลิปที่สี่นี่นะเพราะว่า Salee มาในหมู่บ้านนี้ก็คือไปหาอันเบาเฮียงที่คลิปหลังนั่นแหละถ้าผู้ใดเบิ่งแรกๆก็น่าสิฮู้อันเบาเฮียงกับสาวด้าในหมู่บ้านนี่นะเป็นหมู่ที่รู้จักกันเนาะพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องคลิปนี้เจอกันใหม่พบพ้อกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าว่าสิมีเรื่องราวบ่อนใดอีกนะถ้าว่าเมื่อบ้านนี่ก็ Salee ก็สิอัปเดตการหาอยู่หากินถ้าว่ามาในมุมมองแบบนี้ไปบ้านนอกบ้านนานี่ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านในหมู่บ้านชนบทหรือว่าในหมู่บ้านในลาวเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าโอกาสหน้าพี่น้องบ๊ายบาย